เฮ้ยเขาฮิตอะไรกันอ่ะ ฮิตอะไรกัน เฮ้ยเอามาหน่อยเขาเรียกตัวอะไรนะ เมื่อวานนี้เห็นเล่นกันในสภาเฮ้ย ไปแย่งซีนอ่า หนังสือเขาเรียกว่าอะไรของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน Ignite Thailand น่ะ เออ ไอ้นี่เลยไปแย่งซีนเลย ท่านนายกเมื่อวานนี้ดูจะมีการแจกจ่ายท่านผู้ชม เป็นกรณีเดี๋ยวผมดูตรงนี้นิดนึง แจกแท็บรอยผลงานไปต่างประเทศระหว่างการประชุมสภาเมื่อวานนี้หนึ่งห้าสองช่วงบ่าย ทีมงานเอาเอกสารแท็บรอยหน้าปก Ignite Thailand Bulletin หกเดือนสิบสี่ประเทศ ภารกิจต่างแดน เปิดประตูสู่เปิดประตูประเทศไทยไปสู่เวทีโลก เป็นเอกสารขนาด เอ สาม แปดหน้าสองร้อยเล่ม หน้าปก เป็นภาพนายกเศรษฐา กับทีมเศรษฐกิจ นี่จะเห็นเลย เนื้อหาเป็นการสรุปผลงานภารกิจเยือนต่างประเทศตั้งแต่กันยาหกหกมึงมกราหกเจ็ด มาแจกจ่ายให้กับสสในสภาเป็นภาพนี้ แล้วท่านนายกดูจะดูตอนที่ฟังอภิปรายบางช่วงหยิบมาเปิดดูเลย
ค่ะ
นี่
ที่เรารู้จักกันดีค่ะคือเกณฑ์ไปตายเพราะมันคือการเกณฑ์เข้าสู่
เห็นไหม
ติดชายแดนไทยนะคะคือท่านไม่ต้องไปเดินทางไปทำพิธีการ
นี่
นี่
หรูหราอะไรที่ไหนเลยค่ะ
ขณะเดียวกัน
ชายแดนไทยจึง
มีอะไรมาแย่งซีน
สไลด์ด้านบนค่ะ
พี่เห็นสสบางคนในสภาเล่นตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรอยู่ ฮะ ไอ้เขียนมาสิจำไม่ได้
มันชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไร ฮะ ลาบูบูเหรอ ฮะ เขาบอกว่าเป็น rare item ตอนนี้นะ
คือไบร์ทก็ไม่ไม่รู้จัก <laughs> ยังไม่รู้จักค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวนะ
rare item เลยนะ น้องไบรท์
เดี๋ยวเดี๋ยวไบร์ทหาก่อนหาข้อมูล
หายากเหรอตอนนี้
ใช่ค่ะ เห็นเขาบอก เดี๋ยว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  พี่หนูส่งข้อมูลมาหน่อยสิคะ
อาจจะหาถึงพรุ่งนี้ไหม
พี่หนูมีทีมงานเราคนหนึ่ง
ฮะ เออ
เดี๋ยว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 
เฮ้ย นี่ ไอตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่กำลังฮิตค่ะ
เท่าไหร่เหรอ
อุ๊ย หาไม่เจออะ
เท่าไหร่ ฮะ ถามไปอย่างนั้นแหละ
พันกว่าบาทเลย
ราคากำลังขึ้นพันกว่าบาท อันนี้ไม่ใช่บิตคอยใช่ไหม มีราคาขึ้นลงด้วยไว้เฮ้ย
หาไม่หาข้อมูลไม่เจอ
อย่าบอกนะว่าอาที่มากับคุณธนาธรมี มีเปล่า
มี
บอกมาตรงๆมีบ้างไหม อยากยืมดูสิ
<laughs>
เออ เออเมื่อวานนี้คึกคักเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะหาหาไม่เจอค่ะ
อืม
จะหาพี่ตาลปวินามัยอ่ะเพิ่งได้ไปตัวหนึ่ง
เหรอ
ใช่เดี๋ยวไว้หาไอจีพี่ตาลอยู่
เขาเรียกตัวอะไร
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวหาชื่อก่อนเดี๋ยวใบเรียกผิดเอาคุณผู้ชมบอกมาหน่อยก็ได้ค่ะ
ตุ๊กตาอะไร เออไหนเขียนมาสักนิดหนึ่ง
พี่หนูเขียนมาหรือยัง
ฮะลาบูบู
พี่อาร์ม
ลาบูบูไม่ผิดหรอกท่านผู้ชมบอกมา เออ ฮะ
ใครมีนะคะ คุณชาดาไทยเศรษฐ์เหรอคะ คุณชาดามีตุ๊กตา ลาบูบู
ลาบูบู
คือมันเป็นของสะสม <laughs> มันเป็นของสะสม
รัฐมนตรีช่วยมหาไทยนะ ฮะ
โอ้ บาง บางอัน ห้าพัน อัพเหรอ เนี่ย คุณผู้ชมบอก
ฮะ ไอ้ไอ้ไอ้หนู ลูกน้องผม ไม่เกี่ยวกับใคร ลูกน้องผมชื่อสุภาวดี เอ็งมีอย่างปกติมันทันนะ
มี พี่หนูนั่นแหละเป็นคนไปป้ายยาให้พี่ตาลปวินามัยเห็นแกถืออยู่วันก่อน
เหรอ
<laughs> ค่ะ
เออ อ่ะท่านผู้ชม